วันนี้เวลา 13:35 นาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ในการนี้ทรงบำเพ็ญพระกุศล ถวายบูรพกษัตริย์และบูรพาจารย์ ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ทรงทอดผ้าไตรแด่พระสงฆ์ เมื่อพระสงฆ์สดับปกรณ์แล้ว ทรงกรวดน้ำ ทรงเจิม และทรงจุดเทียนชัยและเทียนมหามงคลเมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ทรงอธิษฐานจิตปูชนียมงคล ชุดเหรียญพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ อัมพรมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และชุดมงคลบพิตร ซึ่งทางวัดจัดสร้างขึ้น เพื่อนำรายได้สมทบทุนการจัดสร้างสถานปฏิบัติธรรม สมเด็จพระสังฆราช อัมพรมหาเถระ คลองเก้า จังหวัดปทุมธานี จากนั้นเสด็จลงณมณฑลพิธีเททอง บริเวณลานหน้าพระอนุสาวรีย์ปฐมเจ้าอาวาส ทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร ปางถวายเนตรเนื้อเงิน ขนาดความสูงจากฐานถึงยอดพระเกศ 18.5 นิ้ว สำหรับสถานปฏิบัติธรรม สมเด็จพระสังฆราช อัมพรมหาเถระจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองสุภมงคลสมัย 150 ปีแห่งการสถาปนาวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระสังฆราช 3 พระองค์ แห่งวัดราชบพิตรประกอบด้วย พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ และสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอีกทั้งเพื่อเฉลิมฉลองสุภมงคลสมัย พระชนมายุในโอกาสครบ 8 รอบ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในวันที่ 26 มิถุนายน 2566 เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม อันเป็นรมณียสถาน และสัปปายะต่อการบำเพ็ญสมณธรรม และปฏิบัติธรรมสำหรับพระสงฆ์สามเณรและพุทธศาสนิกชนทั่วไป พุทธศาสนิกชนที่สนใจจองปูชนียมงคล สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Page สมโภช 150 ปี วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เพื่อมอบให้กับอำเภอภูพานจำนวน 500 ชุด อำเภอกุดบากจำนวน 300 ชุด และอำเภอโคกศรีสุพรรณจำนวน 200 ชุด ก่อนนำไปมอบแก่ประชาชนประกอบด้วย ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้มีรายได้น้อย และผู้ประสบความเดือดร้อนในพื้นที่ ซึ่งประชาชนที่ได้รับมอบสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ ต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่พระราชทานความช่วยเหลืออย่างหาที่สุดมิได้ ซึ่งนอกจากจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนต่อการดำรงชีวิตในเบื้องต้นแล้ว ยังเป็นการเยียวยาจิตใจ และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบความเดือดร้อนด้วย ทั้งนี้จังหวัดสกลนครได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้มีอากาศหนาวเย็นทั่วทุกพื้นที่เป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะปีนี้อากาศหนาวมีอุณหภูมิต่ำกว่า 15 องศาเซลเซียสติดต่อกันมีประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนและต้องการเครื่องกันหนาวเป็นจำนวนมาก จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid-19 ระลอกใหม่ทำให้มีผู้บริจาคโลหิตลดลงส่งผลให้โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศขาดแคลนโลหิตสำหรับนำไปใช้ในการรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วย ในการนี้ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมายึดถือปฏิบัติตามที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้ข้าราชบริพารเป็นแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดีเสียสละอุทิศตนทำความดีเพื่อส่วนรวมและตอบแทนบุญคุณแผ่นดินโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ซึ่งวันนี้ที่เขตพระราชฐานในพระองค์ราชวิถีเขตดุสิตข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์จากสำนักงานองคมนตรีสำนักพระราชวังกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กองบัญชาการนายตำรวจราชองครักษ์ในพระองค์รวมถึงจิตอาสาพระราชทานได้พร้อมใจกันบริจาคโลหิตโดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค covid-19 อย่างเคร่งครัดเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่เจ้าหน้าที่และผู้บริจาค ทั้งนี้ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโรค covid-19 ในประเทศไทยหน่วยราชการในพระองค์และหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ในพื้นที่ต่างๆอาทิกองพันทหารม้าที่ 2 กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์และกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้ที่ 1 กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 2 รักษาพระองค์ได้ร่วมบริจาคโลหิตณศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยและบริจาคที่โรงพยาบาลในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง สำหรับวันนี้โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศเป็นหน่วยที่เข้ามารับบริจาคโลหิตมีข้าราชบริพารผ่านการคัดกรองร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 115 คนได้โลหิตจำนวน 51,750 ซีซีและตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 22 มกราคม 2564 ผู้บริจาคโลหิตรวม 811 คนได้โลหิตจำนวน 349,600 ซีซีซึ่งจะนำไปเป็นโลหิตสำรองสำหรับใช้ในการรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยในภาวะที่โลหิตขาดแคลนต่อไป วันนี้ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลและประชาชนจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายที่หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรอาทิกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์โรงเรียนวัดอมรินทรารามกรมการขนส่งทหารบกโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมาคมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์สหพันธ์คนดนตรีแห่งประเทศไทยโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์จังหวัดนนทบุรี สมาชิกราชสกุลบุญนาค การเคหะแห่งชาติ สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาหน่วยข่าวกรองทางทหาร กองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกรมชลประทาน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย สมาคมนักสะสมตราไปรษณียากรแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ อักษรศาสตร์บัณฑิตรุ่น 14 สถาบันบำราศนราดูร กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร มหาวิทยาลัยนเรศวร ครอบครัวตั้งคารวคุณ ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก มูลนิธิสิรินธรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ราชสกุลเกษมศรี ราชสกุลหัสดิน สมาคมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดีย กลุ่มพัฒนาสตรีจังหวัดเพชรบูรณ์ กรมการพัฒนาชุมชน กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 11 สมาคมพุทธบริษัทไทยจีนประชา สมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต กรมป่าไม้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ผู้บริหารสถาบันพระปกเกล้า และคณะนักศึกษาหลักสูตรการบริหารงานภาครัฐ และกฎหมายมหาชนรุ่นที่ 19 สถาบันพระปกเกล้า และบริษัท AdX Matching จำกัด ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพ และปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ covid19 อย่างเคร่งครัด